ข้อ 31 ให้ความร้อนจำนวนหนึ่งแก่ก๊าซฮีเลียมที่บรรจุอยู่ในกระบอกสูบ ให้ความร้อนแก่ก๊าซที่บรรจุอยู่ในกระบอกสูบ พอให้ความร้อนปุ๊บก๊าซก็จะขยายตัว ภายใต้กระบวนการความดันคงที่สำคัญนะ เขาบอกว่าความดันมันคงที่ จงหาว่าก๊าซเนี่ยใช้ความร้อนในการเพิ่มพลังงานภายในร้อยละเท่าใด ก๊าซใช้ความร้อนในการเพิ่มพลังงานภายในร้อยละเท่าใดของปริมาณความร้อนที่ก๊าซได้รับ ก็ ค่อยๆมาดูกัน ข้อนี้เป็นเรื่องของก๊าซในลูกสูบเนี่ยก็เข้าสูตรของเรา มีสูตรเดียว เดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวก เดลต้า W ก็คืองาน ก็เหมือนเดิม Q ของเราคืออะไร Q คือความร้อน จะเป็นบวกเมื่อได้รับความร้อน ลบเมื่อคายความร้อน เดลต้า U ก็คือพลังงานภายใน พลังงานภายในเป็นบวกเมื่อ อุณหภูมิเพิ่มขึ้น เป็นลบเมื่ออุณหภูมิลดลง อันนี้ก็คือ W คือ งานของแก๊ส เป็นบวกเมื่อแก๊สขยายตัว เป็นลบเมื่อแก๊สหดตัว โอเค ก็หลักๆ สูตรนี้ ทีนี้ในข้อนี้เนี่ย มีอีกก็คือ U ปกติของเราเราใช้สูตร U คือ 3/2 NK delta T แล้วก็งานก็คือ P delta V โอเค ก็ใช้สูตรอยู่แค่นี้แหละที่ใช้ ในชีวิตนี้ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาให้ความร้อน แปลว่า delta Q ของเขาต้องเป็นบวก แล้วก็ก๊าซฮีเลียมบรรจุอยู่ในกระบอกสูบ ก๊าซขยายตัวภายใต้กระบวนการคงที่ ความดันคงที่ ก๊าซขยายตัวก็คือ delta W เป็นบวกอีกเช่นกัน อันนี้เรา ก๊าซขยายตัวก็เป็นบวก ได้รับความร้อนก็เป็นบวก จากนั้นเขาถามว่าก๊าซจะใช้ความร้อนในการเพิ่มพลังงานภายในร้อยละเท่าใดของปริมาณความร้อนที่ได้รับ เราก็มาค่อยๆเขียนไปนะ จากที่เมื่อกี้ เรารู้สูตรว่า จาก PV เท่ากับ NK N ใหญ่นะ เป็นโมเลกุล NKBT แล้วก็เขาบอกว่ามันความดันคงที่ ถ้าความดันคงที่เราใส่เดลต้าเข้าไปแปลว่า P คงที่เดลต้า V เปลี่ยน N ก็เป็นค่าคงที่ KB ก็เป็นค่าคงที่ ที่เปลี่ยนก็คืออุณหภูมิ ก็จะได้สูตรนี้มา แล้วก็เรารู้ว่าเมื่อกี้คือเดลต้า U เท่ากับ3ส่วน2 NKB เดลต้า T นี่คือเดลต้า U ก็จับ2สมการนี้มารวมกันเห็น NK เดลต้า T ไหมเหมือนกัน เราก็จะได้ว่าเดลต้า U ก็คือ3ส่วน2 P เดลต้า V เมื่อเราได้3ส่วน2 P เดลต้า V มาแล้ว เขาถามอะไรเอ่ยเขาถามว่า เรามาดูคำถามก่อนดีกว่า เขาถามว่า ก๊าซใช้ความร้อนในการเพิ่มพลังงานภายในร้อยละเท่าใดของปริมาณความร้อนที่ได้รับ ก็คือต้องการรู้ว่า ใช้ความร้อนในการเพิ่มพลังงานภายใน นี่คือพลังงานภายในที่เพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละเท่าใดของปริมาณความร้อนที่ได้รับ ก็คูณ100อันนี้คือต้องการถาม เราก็ต้องหาเดลต้า U ส่วนเดลต้า Q ก่อน ตอนนี้เราได้เดลต้า U มาเป็น3ส่วน2 P เดลต้า V แล้ว เราต้องการหาอะไรต่อ เราก็จะหา รู้เดลต้า U และต้องหาเดลต้า Q จากสูตรอันนี้ ที่ใช้บ่อยๆเดลต้า Q ก็คือเดลต้า U บวกเดลต้า W เดลต้า U ของเราคือ3ส่วน2 P เดลต้า V เดลต้า W ก็คือ P เดลต้า V ความร้อนคงที่ก็คือ อันนี้ได้5ส่วน2 P เดลต้า V นี่คือเดลต้า Q ตอนนี้รู้ทั้งเดลต้า Q แล้วก็เดลต้า U แล้ว ต้องการหาเดลต้า U หารเดลต้า Q คูณ100ก็มาแทนค่าเลยก็ได้เดลต้า U คือ3ส่วน2 P เดลต้า V แล้วเดลต้า Q ก็คือ5ส่วน2 P เดลต้า V คูณ100ตัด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 เท่ากับ นี้ไม่พอ สุดท้ายก็ได้ว่าเดลต้า U หารเดลต้า Q คูณ100คือ3ส่วน5คูณ100ออกมาเป็น 60% เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่า ก๊าซใช้ความร้อนในการเพิ่มพลังงานภายใน ร้อยละ 60 ของปริมาณความร้อนที่มันได้รับ ตอบ 60 สำหรับข้อนี้เป็นเรื่องก๊าซเขาบอกว่ามันให้ความร้อนก็คือเดลต้า Q เป็นบวก แล้วก็ก๊าซฮีเลียมมันจะอยู่ในกระบอกสูบ พอให้ความร้อนปุ๊บก๊าซขยายตัว งานของก๊าซก็เป็นบวกเหมือนกัน โดยที่ทำในกระบวนการที่ความดันคงที่ ก็ถามเดลต้า U ส่วนด้วยเดลต้า Q คูณ100 ปกติแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าพลังงานภายในเนี่ยคิดจาก3ส่วน2จำนวนโมเลกุลคูณกับค่าคงที่แล้วก็เดลต้า T แล้วก็งานเนี่ยคิดจาก P เดลต้า V เมื่อ P คงที่ ข้อนี้ P คงที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คืองานก็คือ P เดลต้า V เราก็มาค่อยๆหากันทีละส่วน เริ่มจาก อันนี้เรารู้ว่าเดลต้า U ของเราคือ3ส่วน2 NKB เดลต้า T แล้วก็ PV เท่ากับ NKBT P เดลต้า V ก็คือ NKB เดลต้า T ก็เราจะได้ว่าเดลต้า U ก็คือ3ส่วน2 P เดลต้า V แล้วก็มาหาเดลต้า Q จากสูตรเดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า W เดลต้า U เราก็หาได้แล้วเมื่อกี้นี้3ส่วน2 P เดลต้า V เดลต้า W ก็คือ P เดลต้า V ก็ได้ว่าเดลต้า Q คือ5ส่วน2 P เดลต้า V จากนั้นก็มาแทนค่าในสูตรนี้ ที่เราต้องการคือเขาถามการใช้ความร้อนเท่าใดในการเพิ่มพลังงานภายใน ก็คือพลังงานภายในเพิ่มขึ้น กับพลังงานความร้อนที่ได้รับ ก็จับเศษส่วนแทนค่าแล้วก็ คูณ100ได้ออกมาเป็นร้อยละ60 ก็ตอบ 60 นะ ข้อ 32 ต่อตัวต้านทาน 10 โอห์มกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ แล้วก็จุ่มตัวต้านทานอันนี้ลงในแคลอรี่มิเตอร์ที่บรรจุน้ำ 48 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะต้องใช้เวลากี่วินาที อุณหภูมิของน้ำจึงจะเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส เขาบอกมาว่าถ้าแคลอรี่มิเตอร์เนี่ยมีความจุความร้อนน้อยมาก ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ 4.2 จูลต่อกรัม จูลต่อกรัมนี่เห็นไหม เขาหลอกหน่วยมาอีกแล้วนะ ปกติแล้วฟิสิกส์จะใช้จูลต่อกิโลกรัม ก็น้ำ1ลูกบาศก์เซนติเมตรมีมวล1กรัม ข้อนี้เขาให้ เหมือนว่าเขาจะให้ใช้เป็นกรัมไปละกัน เพราะว่า บอกมาว่าน้ำ1ลูกบาศก์เซนมีมวล1กรัม แล้วก็ให้ความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเป็นกรัม สำหรับข้อนี้เนี่ยหมายความว่ายังไง แคลอรี่มิเตอร์คืออะไร แคลอรี่มิเตอร์มันคือ อุปกรณ์ที่ใช้วัด พลังงานนะ ก็คือมันจะเป็นลักษณะของกระป๋อง ที่มีฉนวนหนามาก ความร้อนเนี่ยจะไม่ไหลออกแน่นอน เราก็จะมีขดลวดไฟฟ้าขดหนึ่งจุ่มลงไปในน้ำ ปิดฝาให้เรียบร้อย นี่ปิดสนิท มันก็จะ ต่อกับความต่างศักย์ ทีนี้จะมีกระแสไหลทำให้เกิดพลังงานทางไฟฟ้าเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนให้น้ำ โดยที่ไม่สูญเสียออกไปที่กระป๋องเลย เพราะว่ากระป๋องนี้ทำเป็นฉนวน แล้วก็ความร้อนจะไม่เสียออก ก็คือแคลอรี่มิเตอร์ ข้อนี้เนี่ยเขาต่อตัวต้านทาน 10 โอห์ม แล้วก็แบตเตอรี่ 12 โวลต์ จุ่มลงไปในน้ำ ทำให้น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ก็คือความร้อนจากพลังงานจากไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นความร้อนของน้ำ พลังงานไฟฟ้าข้อนี้เขาใช้ความต้านทานกับแบตเตอรี่ก็คือ V กับ R พลังงานไฟฟ้าปกติ P คูณ T เท่ากับ mc delta T P ของเราก็คือ V กำลังสองส่วน R คูณ T เท่ากับ mc delta T โอเค ข้อนี้ก็ได้เป็นสมการนี้มา เราก็แทนค่าตามนี้ก็ได้ เขาต่อแบตเตอรี่ 12 โวลต์ ก็ 12 กำลังสอง ตัวต้านทาน 10 โอห์ม แล้วก็ ใช้เวลากี่วินาทีอุณหภูมิของน้ำจึงจะเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส ก็คือถามเวลานั่นเอง มวลน้ำเท่าไหร่เอ่ย เขาบอกมาว่าน้ำเนี่ย 48 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ไม่ได้บอกว่ามวลเท่าไหร่ บอกมาว่าน้ำ1ลูกบาศก์เซนติเมตรมีมวล1กรัม เพราะฉะนั้นน้ำ 48 ลูกบาศก์เซนติเมตรก็จะมีมวล 48 กรัม เราใช้มวลของน้ำเป็นกรัม เพราะว่า เขาพูดค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำมาเป็น 4.2 จูลต่อกรัม หมายความว่าน้ำ1กรัมเนี่ยใช้พลังงาน 4.2 จูล จะทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 เคลวิน ถ้าเราใช้ C ของเราหน่วยอะไร เราก็ต้องแทนตามนั้นให้หมดนะ ก็จะได้ออกมาเป็นจูล พลังงานไฟฟ้าของเราก็เป็นจูลถูกแล้วนะ ก็ M เราเป็นกรัม 48 กรัม C ก็คือ 4.2 หน่วยออกมาเป็นจูล เดลต้า T ก็คือความร้อนอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น เขาบอกว่าให้อุณหภูมิของน้ำเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส ก็เป็น 2 ก็แก้สมการออกมานะ ข้อนี้ตัดได้ 12 12 อันนี้ก็คือ 12 12 2 4 48 เหลือ 12 อีกตัวหนึ่ง 12 12 2 เหลือ 12 ตัดต่อ 4 ตัด 3 3 ตัด 4.2 1.4 ก็จะได้ว่าอุณหภูมิของเราก็คือ 28 วินาที ก็คือใช้เวลา 28 วินาที ในการทำให้น้ำเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 2 องศาเซลเซียส ตอบ 28 เขาถามเป็นวินาทีอยู่แล้วนะ ก็ตอบเลยว่า 28 วิ สำหรับข้อนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องของแคลอรี่มิเตอร์ คือ ต่อตัวต้านทานกับไฟฟ้าแล้วก็จุ่มไปในน้ำ ทำให้น้ำอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ข้อสอบลักษณะนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันนะ เราก็ดูไว้ก็คือ พลังงานจากไฟฟ้าจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนของน้ำ พลังงานไฟฟ้าก็คือ PT ข้อนี้เขาใช้ต่อความต่างศักย์แล้วก็บอกความต้านทานมา แล้วก็ใช้กำลังไฟฟ้าเป็น V กำลัง2ส่วน R คูณกับเวลาที่เราต่อ แล้วก็เท่ากับ mc delta T ข้อนี้มีจุดที่แปลกประหลาดก็คือเขาให้ ค่าหน่วยของค่าความจุความร้อนจำเพาะมาเป็นกรัม แล้วก็ให้มาว่าน้ำเนี่ย 48 ลูกบาศก์เซน บอกมาว่าน้ำ1ลูกบาศก์เซนมีมวล1กรัม ก็คือให้เราใช้เป็นกรัมไป ก็ไม่มีอะไรมาก ตอบ 28 วินาที ข้อ 33 ในการทดลอง เรื่องการแทรกสอดของคลื่นน้ำโดยจุดกำเนิดคลื่นอาพันธ์2จุด ผู้ทดลองสังเกตว่ามีแนวปฏิบัติเกิดขึ้นหลายแนว ถ้าลดระยะระหว่างจุดกำเนิดลงทุกๆ 6 มิลลิเมตร จำนวนแนวปฏิบัติลดลง 2 แนว คลื่นน้ำมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ในหน่วยมิลลิเมตร เราก็มาดูก่อนว่าลักษณะของคลื่นปกติ ปฏิบัติคืออะไร ถ้ามันมีคลื่นน้ำเนี่ย แหล่งกำเนิด2แหล่งใช่ปะ ก็มีแหล่งกำเนิดแหล่งนี้ แหล่งกำเนิดแหล่งนี้ จะเกิดคลื่นออกมา คลื่นมันก็จะมาแทรกสอดกัน ก็ได้เป็นลักษณะของคลื่น จะมีแนวปฏิบัติก็คือ อันนี้เขาเรียกว่าปฏิบัติ ปฏิบัติหรือแอนตี้โนด เป็นแนวที่มีความถี่แอมพลิจูดสูงสุด ก็คือเส้นสีน้ำเงิน แล้วก็จะมีจุดที่เขาเรียกว่าบับ บับก็คือจุดข้างๆ สีเขียว บับก็คือโหนด ตรงที่มันเป็นคลื่นนิ่ง ลักษณะของคลื่นที่แทรกสอดกันปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะ สำหรับข้อนี้เขาบอกว่า เขาจุดกำเนิดคลื่นอาพันธ์2จุด แล้วก็ เห็นว่ามีแนวปฏิบัติหลายแนวเกิดขึ้น วาดรูปก่อน มีแนวปฏิบัติหลายแนวเลย นี่คือแนว 1 2 3 4 5 ก็ได้ มีแนวปฏิบัติหลายแนวเกิดขึ้น แล้วเขาบอกว่าถ้าลดระยะระหว่างจุดกำเนิดลงทุกๆ 6 มิลลิเมตร จำนวนแนวปฏิบัติลดลง 2 แนว หมายความว่าถ้าเขาเลื่อนเข้ามา 6 มิลลิเมตรเนี่ย ไอแนวอย่างเงี้ยหายไป 2 แนว หายไป 2 แนวหมายความว่ายังไง หมายความว่า หายไป 2 ลูก ถ้าลดแหล่งกำเนิดเข้าไป 6 มิลลิเมตร ก็จะหายไป 2 ลูป คลื่นน้ำมีความยาวคลื่นเท่าไหร่ในหน่วยมิลลิเมตร แล้วก็ใช้ความเข้าใจนะ ถ้า มันลด 6 มิลลิเมตรหายไป 2 ลูป แปลว่าความยาวของเรา 2 ลูป เท่ากับ 6 มิลลิเมตร เขาถามว่าความยาวคลื่นเนี่ยเท่าใด ปกติแล้ว 2 ลูปก็คือ 1 แลมดา เพราะฉะนั้นแลมดานี้ก็ต้องเท่ากับ 6 มิลลิเมตร ข้อนี้ก็ตอบเลยว่า ความยาวคลื่นน้ำเนี่ยมีความยาวเท่าใดในหน่วยมิลลิเมตร ก็คือ 6 มิลลิเมตร ง่ายไหม ใช้ความเข้าใจในการตอบนะ เขาลดระยะระหว่างจุดกำเนิดลงไป 6 มิลลิเมตร แล้วแนวปฏิบัติลดลง 2 แนว แนวปฏิบัติลดลง 2 แนวก็คือ 1 ลูป 2 แนวก็กินไป 1 ลูป 1 ลูปก็คือ 1 แลมดานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าความยาวคลื่นเนี่ยก็คือ 6 มิลลิเมตรนั่นเอง ข้อ 34 จากการทดลองหาความยาวคลื่นแสงของ ความยาวคลื่นของแสงสีหนึ่ง โดยวางฉากรับริ้วการแทรกสอดไว้ห่างจากแผ่นสลิดคู่ เป็นระยะทาง 120 เซนติเมตร แล้วก็ระยะระหว่างสลิดทั้งสองเป็น 0.03 มิลลิเมตร นี่เป็นเซนติเมตร นี่เป็นมิลลิเมตร พบว่ามีแถบสว่างแถบมืดเกิดขึ้นบนฉากหลายแถบเลย ถ้าวัดจากแถบสว่างแถบที่ 1 ไปที่แถบสว่างแถบที่ 5 มีระยะห่างกัน 9 เซนติเมตร ถามว่าแสงนี้มีความยาวคลื่นเท่าใด ถามในหน่วยนาโนเมตรอีก ตอบทศนิยม 2 ตำแหน่งใส่คอมมาด้วยถ้ามี ลักษณะของการ หาความยาวการแทรกสอดของแสงเนี่ย เป็นยังไง ปกติแล้วเราจะมีสลิด ใช่ไหมสลิด แล้วก็ฉายแสงไปข้างหลัง มีฉากอยู่ แล้วก็เราก็จะตั้งว่าระยะที่ห่างจากฉากก็คือ L สลิตเนี้ยช่องยาวกว้างดี มันจะทำให้เกิดการแทรกสอดขึ้นมาเป็นริ้วๆ มีแถบสว่างแถบมืดเกิดขึ้น ตรงนี้เขาเรียกว่าแถบสว่างกลางก็คือ A0 แถบสว่างแถบที่ 1 ก็เป็น A1 แถบ 2 เป็น A2 นี่ก็ A1 อันนี้ก็ A2 แล้วก็มีสูตรที่ใช้ในการคำนวณว่า d sin เซตาเท่ากับ n lambda dx ส่วน l เท่ากับ n lambda x คืออะไร x ก็คือระยะจากตรงนี้ถึงแถบสว่างที่เราเลือก เซตาก็คือมุมนี้ n lambda คืออะไร ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นแถบสว่างกลางเราก็ให้เป็น0 lambda แถบสว่างแถบที่ 1 1 lambda แถบสว่างที่ 2 2 lambda ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน1 lambda แล้วก็2 lambda ก็ไล่ไปเรื่อยๆ มันจะมีแถบสว่างแล้วก็แถบมืด ถ้าเกิดเป็นแถบมืดเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ตรงนี้จะเป็นครึ่งแลมด้า แถบมืดแถบที่ 1 แถบมืดแถบที่ 2 ก็1ครึ่ง แถบมืดแถบที่ 3 ก็2ครึ่งแลมด้า อันนี้ก็คือลักษณะของสลิตคู่ หรือว่าช่องคู่นะสำหรับข้อนี้ เขาใช้สลิตคู่เป็นระยะทาง100วาดรูปก่อนนะ ก็คือว่าข้อนี้ วางฉากไว้ห่างจากแผ่นสลิตเป็นระยะ 120 เซน อันนี้คือสลิต วางฉากห่างไป 120 เซน หน่วยข้อนี้ให้หน่วยมาได้วุ่นวายมาก แล้วก็ระยะระหว่างสลิตทั้งสองเป็น 0.03 มิลลิเมตร ก็คือค่า d บอกอะไรอีก พบว่ามีแถบมืดแถบสว่างเกิดขึ้น เขาบอกว่าถ้าวัดจากแถบสว่างที่ 1 ไปแถบสว่างที่ 5 มีระยะห่างกัน 9 เซนติเมตร ก็คือมันจะเกิดแถบสว่างแถบที่ 1 ขึ้น 2 3 4 5 ข้อนี้เนี่ย เขาไม่ได้บอก x มา ปกติ x ของเราเนี่ยก็คือระยะจากแถบสว่างกลางไปจนถึงแถบสว่างที่เราต้องการใช่ไหม ข้อนี้เขาไม่ได้ให้ระยะจากแถบสว่างกลางมา แต่เขาให้ระยะจากแถบสว่างแถบที่ 1 ไปถึงแถบสว่างที่ 5 9 เซนติเมตร นี่นะ นี่คือแถบ 5 นี่แถบ 1 ถ้าเกิดว่าเราต้องการ x เนี่ย ระยะ x 1ของเราจะต้องตรงนี้ แล้วก็ระยะ x 5ถามว่าแสงนี้มีความยาวคลื่นเท่าใด ก็คิดไม่ยากนะ ถึงแม้เขาจะไม่ให้ระยะ x มา แต่เขาให้ระยะ l แล้วก็ d มา ใช้สูตร dx ส่วน l เท่ากับ n lambda เราเปลี่ยนหน่วยให้มันใช้ได้ก่อนนะ ข้อนี้เนี่ย เราควรจะใช้หน่วยให้เป็นเมตรถูกไหม ก็คือ 0.3 มิลลิเมตร d นี่คือ 0.03 คูณ 10 กำลังลบ 3 L ของเราก็คือ 120 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตร 9 เซนติเมตรคือ 9 คูณ 10 กำลังลบ 2 โอเค เรามาเริ่มที่แถบสว่างแรก คิดที่แถบสว่างแรกก่อน แถบ A1 dx 1 ส่วน L เท่ากับ n lambda d ติดไว้ก่อนนะ dx 1 ส่วน L เท่ากับ n lambda n ของเราแถบสว่างที่ 1 ก็คือ 1 lambda เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้ากับ lambda เดียว เป็นสมการที่ 1 จากนั้นคิดที่แถบ A5 dx 5 ส่วน L d กับ L เนี่ยเท่ากัน เพราะมันเป็นเครื่องมือชุดเดียวกัน ก็ต้องเท่ากับ 5 lambda เป็นสมการที่ 2 จากนั้นเรารู้อะไร เราไม่รู้ x 1 x 2 แต่เรารู้ x 5 เอ้ย เราไม่รู้ x 1 x 5 แต่เรารู้ระยะ x 5ลบ x 1 เพราะฉะนั้นเราควรจะจับ 2 สมการนี้ลบกัน สมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 ก็คือ dx 5 ส่วน L ลบ dx 1 ส่วน L เท่ากับ 5 แลมดาลบกับแลมดาเดียว ดึง d ส่วน L ออกมาได้ เหลือ x 5 ลบ x 1 เท่ากับ 4 แลมดา แทนค่าได้แล้วนะ ค้างตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง d ของเราคืออะไรเอ่ย d ก็คือ 0.03 คูณ 10 กำลังลบ 3 L ก็คือระยะตรงนี้ 120 เซน คิดให้เป็นเมตรนะ 120 คูณ 10 กำลังลบ 2 x 1ลบ x 5 ก็คือ 9 เซนติเมตร เท่ากับ 4 แลมดา โอเค นี่ก็ได้แล้ว เราต้องการหาแลมดา ก็คิดเลขออกมาเลย เราจะได้ว่าแลมดาคือ 562.5 คูณ 10 กำลังลบ 9 เมตร โจทย์ข้อนี้เขาถามหน่วยเป็นอะไร ถามหน่วยเป็นนาโนเมตร อย่าลืม ก็ตอบเป็นนาโนเมตรว่า ความยาวคลื่นของเราคือ 562.5 นาโนเมตร ก็ได้คำตอบมา โจทย์ข้อนี้เนี่ย ค่อนข้างจะ หลอกเรื่องไม่ได้หลอกอะไรมาก แต่ว่าหลอกหน่วยเยอะ สังเกตว่ามันใช้บอกระยะทางเซนติเมตร บอกเซนติเมตรบ้าง มิลลิเมตรบ้าง แล้วถามตอบสุดท้ายเป็นนาโนเมตร ข้อนี้เขาให้มาสิ่งที่เขาให้ก็คือ ระยะที่ห่างจากฉาก ระยะระหว่างสลิต แล้วก็ระยะ x 5ลบ x 1ก็ไม่ยากเขาให้ x 5ลบ x 1เราก็ไม่แคร์เราใช้ dx ส่วน l เท่ากับ n lambda ก็ค่อยๆเริ่มตั้งจาก ที่ a 1 dx 1ส่วน l เท่ากับ1 lambda a 5 dx 5ส่วน l เท่ากับ5 lambda แล้วก็เอา2สมการนี้ลบกัน แล้วก็จะแทนค่า x 5ลบ x 1ด้วย9เซนติเมตรเลย ก็จะได้ค่าความยาวคลื่นออกมานะ หน่วยตอนสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายเราใช้หน่วยเป็นเมตรหมด เพราะฉะนั้นคำตอบเราเป็นเมตร เขาถามหน่วยเป็นนาโนเมตร เราก็หาร 10กำลังลบ9ซะ ก็ได้เป็นหน่วยนาโนเมตร เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ ตอบว่า ความยาวคลื่นคือ 562.5 นาโนเมตร ก็โอเคนะ